สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เสื้อคอปีน เป็นเสื้อคอปีนนะคะ ตัวสั้น เพื่อนๆอยากได้เสื้อตัวสั้นหรือตัวยาวแล้วแต่เรานะกำหนดความยาวแล้วตามชอบเราเลยนะคะ สร้างเสื้อแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปพอดีตัวที่ EP หนึ่งเก้าสองนะคะ วิธีสร้างแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปพอดีพอดีตัวนะคะ ไปดูที่ EP หนึ่งเก้าสองนะคะอ่าทำเสร็จแล้วเรียบร้อยได้ประมาณนี้ แขนเสื้อตัวนี้จะเป็นแขนจีบนะ ตัวนี้ในในคลิปนี้ก็จะทำให้ดูเฉพาะคอเสื้อนะคะ ในส่วนของคอปีนนะ แขนค่อยว่ากันเนาะ แขนค่อยว่ากัน มาเริ่มเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะกำหนดความยาวเสื้ออยู่ที่ต่ำกว่าเส้นเอว ตรงนี้เส้นเอว ต่ำกว่าเส้นเอวลงมาประมาณห้าเซน เพื่อนๆต้องการความยาวของเสื้อเท่าไหร่กำหนดเองเลยนะคะ ตัวนี้เส้นเอววัดลงมาประมาณห้าเซนนะ ตรงนี้ประมาณห้าเซน จากเส้นเอววัดลงมาห้าเซนค่ะ และขีดเส้น ความยาวตามใจเรานะคะ ตามชอบที่เราต้องการเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวก็จะตัดกระดาษออกไปก่อนนะคะ ก็ตัดชิ้นส่วนออกไปก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนี่ค่ะ ความยาวเสื้อตามที่เรากำหนดเลย แต่งชายเสื้อนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ดูเฉพาะชิ้นหน้านะ ขีดเส้นตรงแล้วเก็บข้างเข้าขึ้น ในส่วนของข้างขึ้นมา ตรงนี้เป็นเส้นตรงที่เรากำหนดความยาวถูกต้องไหม ชายเสื้อนี่ค่ะ ในส่วนของข้างเก็บขึ้นมาหนึ่งเซนนะ เก็บขึ้นมาหนึ่งเซน แล้วเราแต่งโค้งเส้นชายใหม่โค้งเส้นชายใหม่นะคะ ปิดเกล็ดทุกส่วนเลยนะคะ การสร้างแพทเทิร์นเสื้อนะคะ อย่าลืมเผื่อยื่นติดกระดุมนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นกลาง ยื่นเกยติดกระดุมหนึ่งสองเซนครึ่งนะคะ จากจุดนี้นะ สองเซนครึ่ง จะปิดเกล็ดไหล่ ปิดเกล็ดรักแร้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ก็จะเปิดตรงนี้ก่อน แต่งชายเสร็จจะเปิดตรงนี้ก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้วาดคอได้ง่ายขึ้นนะ นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง มาค่ะ มาแล้ว ปิดเกล็ดรักแร้แล้วก็เกล็ดไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ คอตรงนี้ ก้อยเก็บ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์ ครึ่งเซนก็จะปิดคอนะคะคอปีนตรงนี้ก็จะปิดนิดหน่อยประมาณ ศูนย์จุดห้า นะคะตรงจุดนี้คอ ปิดให้เข้าหน่อยนึง นี่ค่ะ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะจากจุดนี้นะ เก็บนิดนึง ก็ชอบตัดกระดาษ แล้วค่อยปิดสกอตเทปเพราะว่า ทำให้กระดาษเรียบเนียนถ้าเราพับไปเลยอ่ะมันมันหนาๆนูนๆนะส่วนตัวก้อยนะก้อยว่าจะมันหนาๆตัดออกไปแล้วปิดมันจะจะเนียนกว่านะคะนี่ค่ะ ปิดเกล็ดทรงเลยนะคะ ในส่วนของการคัดเส้นของทรงเสื้อนะคะเราจะคัดไปหาเส้นไหล่หรือว่าจะคัดมาหารักแร้ก็ได้ตรงนี้เลือกเอานะคะ ให้เลือกดูความเหมาะสมแต่ถ้าเป็นผ้าลายก็แนะนำให้คัดเส้นหาเส้นเส้นไหลนะเวลาเราคัดเส้นนะเวลา เป็นผ้าลายอ่ะเวลาเราต่อลายจะได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเราไปคัดเส้นตรงรักแร้ ถ้าเป็นผ้าลาย ต่อลำบากนะต่อลายลำบาก ลายไม่ตรงก็ไม่สวยนะคะในส่วนของตัวเสื้อนะ อ่าเดี๋ยวก็จะบอกเพื่อนๆสอง สองวิธีเลยนะ การคัดเส้น ติดให้เรียบก่อน ติดเสร็จลักษณะนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยอย่าลืมปรับไหล่นะคะเช็คไหล่ด้านหน้าและด้านหลังก่อนนะไหล่หลังจะต้องสูงกว่าด้านหน้าหนึ่งเซนนะคะ อย่าลืมเช็คไหล่ปรับไหล่นะตัวนี้ของก้อยอ่ะ สร้างสูตรนี้แบบนี้ที่มีเกล็ดไหล่ตรงนี้ไหล่หน้าจะต่ำกว่าไหล่หลังอัตโนมัติเลยนะหนึ่งเซนไม่ต้องปรับเลยนะคะแต่เราก็ต้องปรับก่อนนะคะ ปรับก่อนทุกครั้งเพื่อความมั่นใจแน่ใจว่า ไหล่หลังเขาสูงกว่าไหล่หน้าไหมนะคะ ปรับเราต้องเช็คทุกครั้งนะคะอันนี้รักแร้เราก็โค้งให้สวยงาม เรียบร้อยนะคะ จุดนี้ ชิ้นหลังของก้อยใช้ในส่วนที่ก้อยมีอยู่แล้วนะชิ้นหลังนี่ค่ะก็จะเช็คแล้วค่อยไป ปรับในส่วนของตัวยาวก็เช็ครักแร้เลยทุกอย่างเลยนะคะเช็คก่อน ให้เข้าเป็นวงสวยไหมตรงรักแร้นะโค้งสวยไหมนี่ค่ะ เราก็เช็คเลยว่าไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้าหนึ่งเซนไหมนะคะอย่าลืมปรับไหล่ พอเราปิดทุกส่วนแล้วเรียบร้อยในการคัดเส้นนะคะก็จะแนะนำบอกว่า ถ้าเป็นผ้าพื้น ถ้าไม่มีการต่อลายเราสามารถคัดเส้นหาเส้นรักแร้ได้นะคะตรงจุดนี้ เวลาคัดเส้นนะก็จะบอกว่า ตรงจุดนี้สำคัญตรงตัดต่อตรงเนี้ยสังเกตจุดนี้ไหมให้เป็นเส้นตรงนี่ค่ะ เราโค้งหาเส้นรักแร้ใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วหรือไม้บรรทัดโค้งอะไรก็แล้วแต่อย่าให้เขาโค้งเกินนะคะนี่ค่ะให้เขาเป็นเส้นเดียวกันเห็นไหมจากจุดนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเส้นเดียวกันโค้งหารักแร้ ประมาณเส้นบ่าหรือต่ำกว่าหรือสูงกว่าก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมนะคะให้ดูความเหมาะสมดูความเหมาะสมของเรา นะคะดูความเหมาะสมของสัดส่วน จะเส้นบ่าเลยก็ได้หรือจะต่ำกว่าเส้นบ่าหนึ่งเซนหรือจะสูงกว่าก็ได้แล้วแต่นะคะ โค้งตรงนี้คือจุดสำคัญจะต้องให้เขาสวยนะจะต้องให้เขาสวยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นโค้งตามรูป นี่ค่ะโค้งช้อนอกของเรา อันนี้ในกรณีคัดเส้นตรงรักแร้ทีนี้ถ้าเป็นผ้าพื้นนะมันไม่มีปัญหาถ้าเราคัดเส้นรักแร้ตรงนี้นะเวลาเราไปตัดต่อนะคะอันนี้ก็จะอธิบายให้ ให้เพื่อนๆมือใหม่ฟังนะคะในการตัดผ้าพวกผ้าลายผ้าไหมผ้าไทยอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราคัดเส้นตรงรักแร้ตรงนี้มันจะมีปัญหาเวลาเราไปตัดไปต่อเวลาเราไปต่อลายเขาจะตรงตรงยาก จะตรงยาก ก็จะมีคือเราก็เปลี่ยนจากเส้นคัดเส้นหาเส้นรักแร้ตรงนี้เราก็ขีดตรงเส้นกลางไหล่เลยคือคัดเส้นเส้นตรงมาหาเส้นไหล่แบบนี้ เวลาเราต่อลายนะเวลาเราต่อลายของทรงเสื้อ มันจะดึงลายได้ง่ายขึ้นนี่ค่ะอันนี้คือการคัดเส้น จะไม่มีกฎบังคับว่าเราจะต้องต่อมาหาตรงรักแร้ตรงบ่าหรือจะตรงไหล่แล้วแต่เราแล้วแต่ทรงเสื้อหรือไม่ก็ลายผ้านะคะ อันนี้ถ้าเป็นผ้าลายขวาง แนะนำให้คัดเส้นตรง ไหล่นะคะอันนี้ก็คืออีกวิธีหนึ่งนะอันนี้ไม่งงเนาะอันนี้ก็ไปต่อเนาะ ในการ คัดเส้นเสร็จแล้วเรียบร้อยต่อมาเราจะมาทำปกนะคะเราจะมาทำปกในส่วนของคอปีนนะ คอปีนตรงนี้เราดูเราต้องการความลึกเท่าไหร่ ดูหุ่นและสวดทรงของเราลูกค้าตัวนี้ตัวเล็กลูกค้าท่านนี้ตัวเล็กนะอกแค่สามสิบเอง ก็จะทำลึกอยู่ที่เก้าเซนจากเส้นคอตรงนี้ในส่วนลึกของคออยู่ที่เก้าเซนนะคะ เก้าเซนก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆตัวใหญ่หรือว่าอกใหญ่หรือว่าตัวอ้วนอวบ สิบเซนสิบเอ็ดเซนสิบสองเซนได้หมดนะคะความลึกแล้วแต่ หุ่นของบุคคลท่านนั้นๆนะคะตัวนี้ลูกค้าอกเท่าไหร่สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็จะทำคอลึกจากเส้นคอลงมาเก้าเซน คอลึกตรงนี้คือเส้นกลาง มาร์กเส้นกลางเอาไว้นะคะตัวนี้คือเส้นกลางอ่าจุดเอาไว้นะคะจุดเอาไว้นี่คือเส้นกลางแล้วขีดเส้นตัดนะ ขีดเส้นตัดแบบนี้นะคะตรงเส้นกลาง ขีดแบบนี้ จากเส้นกลางวัดเข้าไป ศูนย์จุดห้า ศูนย์ขอโทษค่ะ ศูนย์จุดสองห้า ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนไม่เยอะนะถ้าครึ่งเซนมันก็เยอะไปจากเส้นกลางวัดเข้าไปนะคะนี่ค่ะประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นี่ค่ะ เนี่ยนิดนึงเอาเส้นนี้นะตรงนี้คือเส้นกลางเถิบเข้าไป นิดนึงครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนนะคะเพื่อนๆไม่งงนะจากจุดนี้นะอ่าต่อมา ขีดเส้นแบบนี้ไว้ก่อนเด้อนี่ค่ะ โอเคไหม นี่ค่ะในส่วนของคอกว้างตรงนี้คอปีนเขาจะปีนโอบคอ ตรงนี้คอกว้างเราพิจารณาของเรา ก็จะถอยคอกว้างออกมาประมาณสองเซน สองเซนครึ่งจากเส้นนี้นะจากคอตรงนี้ ก็ถอยออกมาประมาณสองเซนนะคะสองเซนถึงสองเซนครึ่งอ่าจุดเอาไว้ก่อน จุดเอาไว้ก่อนดูขอบคอเขาค่อนข้างใหญ่ ขอบคอใหญ่อยู่ที่ประมาณ สี่เซนนะคะก็วัดจากเส้นที่เราวัดออกมาจากเส้นคอกว้างวัดออกมาสองเซนครึ่งจุดเอาไว้นะคะจุดเอาไว้นี่เลย เป็นแบบนี้ จากจุดนี้ วัดออกมาเท่ากับขอบคอของเราที่เรามองว่าเราต้องการขอบคอใหญ่กี่เซนตัวนี้ก็จะทำอยู่ที่สี่เซนก็คือวัดจากจุดที่เราวัดถอยออกมา วัดถอยเข้ามานะตรงนี้สองเซนครึ่ง วัดมาจากถึงตรงนี้คือสี่เซนครึ่งประมาณนี้นี่ค่ะ ก็อยู่ประมาณนี้จากจุดนี้มาประมาณนี้ก็คือสี่เซนครึ่งนะทีนี้คอเขาจะเป็นแบบ โค้งๆแล้วโอบ ก็จะใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้ว นี่ค่ะวางวางเลยเอาตรงนี้ก่อน ขีดหาเส้นนี้นะคะขีดหาเส้นนี้นะ ขีดหาเส้นที่ก้อยบอกว่าจากจุดกลางวัดเข้ามา ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซน นะคะจากจุดนี้เอาตรงนี้เลย วางตรงนี้จ้ะอ่ามองเห็นไหมนี่ค่ะมองเห็นไหมเอ่ย จะวางไม้บรรทัดหัวนกแก้วจากจุดนี้นะจากจุดนี้มาประมาณสี่เซนครึ่งนะจุดนี้มาจุดนี้สี่เซนครึ่งเราจะมาวางไม้บรรทัดหัวนกแก้วหาจุดนี้มาหาจุดคอลึกนะไม่งงนะ นะวางเลยค่ะ แบบนี้เลยคือรูปทรงคอของเขาจะอบอบตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นเส้นตรงประมาณนี้นี่ค่ะประมาณนี้เอาตรงจุดนี้ก่อนนะนี่ค่ะตรงจุดนี้ก่อน นี่ค่ะเลื่อนลงมา ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับมือของเรานะขึ้นอยู่กับมือเราวาดนี่ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ มองเห็นไหมเอ่ย นี่เลยมองเห็นเนาะ อ่ะตรงนี้เราก็ตีวางตรงเส้นไหลเห็นไหมคะ เราวางตรงเส้นไหลเนาะนี่ค่ะ นะ พอเราได้คอแบบนี้เสร็จแล้วนะ นำชิ้นหลังนะคะนำชิ้นหลังของเราที่เรามีแล้วที่เราสร้างมาแล้วเรียบร้อย พับตรงไหล่ที่เราปรับไหล่แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของคอคอหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่คอหลังก็ต้องกว้างออกไปเท่านั้นนะคะตัวนี้นี่ค่ะ เอาตรงคอชนกัน ตรงคอชนกันก่อนนี่ค่ะคอหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่ตรงนี้จากจุดนี้สองเซนครึ่งหรือสองเซนแล้วแต่เราก็ติ๊กเอาไว้จุดเอาไว้คอกว้าง หน้ากว้างออกไปเท่าไหร่หลังกว้างออกไปเท่ากันในส่วนของลึกความลึกของคอด้านหลังวัดลงไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะเพราะคอคอเขาใหญ่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงหนึ่งเซนนะคะในส่วนของคอด้านหลังนะนี่ค่ะ คอลึกของด้านหลัง ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึงหนึ่งเซนนะคะประมาณนั้นแล้วเราก็โค้งเลย พอโค้งเสร็จเราวัดเลยนะคะในส่วนของคอหลังที่เราโค้งได้ตรงนี้ว่ากี่เซน อ่าวัดเลย ตัวนี้สิบเซนของก้อยสิบเซนนะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือจดตัวเลขเอาไว้ในส่วนของคอหลังที่เราโค้งได้นะคะอ่าเราวัดไว้เลย พอเราวัดเสร็จนะ ตรงไหล่ที่เราจะคัดเส้นเราก็มาร์กไว้เลยอ่าตรงนี้ต้องคัดเส้นนะเราจะคัดเส้นตรงไหล่หรือจะคัดเส้นตรงรักแร้ก็แล้วแต่เราเลือกเอาในการทำแขนจีบและรูดนะคะอย่าลืมปรับไหล่เข้ามาหนึ่งเซนครึ่งนะคะปรับเข้ามาหนึ่งเซนครึ่งแล้วเราขีดเรียวหาเส้นบ่าเพราะว่าเราจะทำแขนจีบนะคะแขนจีบหรือรูดแล้วแต่เรานะคะแต่ถ้าเราไม่ทำแขนจีบเราก็ใช้วงแขนปกติของเราคือเส้นเดิม ตรงนี้ก็ไปต่อนะอย่าลืมนะคะเวลาเราขีดที่เราปรับเข้ามาหนึ่งเซนครึ่งจากจุดนี้ปรับเข้ามาหนึ่งเซนครึ่งเราขีดเรียวหาเส้นบ่าอย่ากินเส้นบ่าเยอะนะคะระวังบ่าจะรั้งและตรึงเพราะว่าเขาเป็นเสื้อมีแขนอย่าลืมนะคะขีดเรียวหาเส้นบ่าแบบนี้นะ ชิ้นหลังก็เช่นกันอันนี้ก็ไปต่อนะในส่วนของคัดเส้นเราก็ขีดแต่งเส้นไปซะ ถ้าเราจะคัดเส้นตรงไหล่เราก็ขีดลงไปหา ชิ้นหลังนะนี่ค่ะในส่วนที่ให้เราเลือกสรรหาเองนะคะว่าเราจะ คัดตรงไหล่หรือว่าคัดตรงรักแร้ดีอันนี้ก็ทำให้ดูสองแบบเวลาเราไปตัดอย่าลืมตัดออกนะคะมือใหม่จะชอบถามว่าต้องตัดแยกไหมตัดค่ะในส่วนของเสื้อคัดเส้นเราจะต้องตัดแพทเทิร์นออกจากกันนะ บางคลิปก็ไม่ได้ตัดออกให้ดูอันนี้เรียบร้อยนะพอเราจดตัวเลขของคอด้านหลังไว้แล้วเรียบร้อยเราจดไว้เลยนะว่าสิบเซนของเพื่อนๆเท่าไหร่ จดไว้ค่ะอ่าเดี๋ยวค่อยขออนุญาตนะ เดี๋ยวพาทำคอปีน ทำไม่ยากหรอกค่ะมันง่ายๆเพียงแต่ว่ามันจะขึ้นอยู่กับการวาด วาดปกของเราว่าเราจะวาดให้เข้าไปแนวไหนแค่นั้นเอง เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อืม เราต่อกระดาษเลยนะนี่ค่ะ ต่อกระดาษก็ยื่นออกไป กดติดตามช่องไว้นะคะช่องจะได้ไม่หายกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้นะนี่ค่ะ เราร่างคอได้แล้วนี่ค่ะเราก็ใช้ตรงนี้ในส่วนนี้ วางไม้บรรทัดตรงนี้เส้นตรง ตีขึ้นไปเลย นี่ค่ะตีขึ้นไปเลยเมื่อกี้เราวัดจากจุดนี้สี่เซนครึ่งถูกต้องไหมนี่ค่ะ สี่เซนครึ่งประมาณนี้แล้วก็วัดเลย ตีไปสี่เซนครึ่งสี่เซนครึ่งนะคะ นะคะ เอาตรงนี้เป็นหลักนะเราเอาตรงนี้เป็นหลักเห็นไหมตรงโค้งคอตรงนี้ ถูกไหม เขาจะเป็นมุมตรงนี้การโค้งคอวาดคอมันขึ้นอยู่กับมือเราและสายตานะคะก็จะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับมือเราแต่การทำการขีดทำเหมือนกันนะคะ ตรงพอเราวาดเสร็จลักษณะนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยเราสังเกตเลยนะจากตรงนี้มันจะแหว่งไปแล้วเขาจะเป็นรูปทรงหักฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนทิศ เราต้องเปลี่ยนทิศคือจากจุดนี้ วัดเอียงนี่ค่ะสี่เซนตรงนี้ก็ต้องสี่จากจุดนี้เส้นนี้เราจะไม่เอาแล้วนะที่เราร่างขึ้นมาเมื่อกี้นี่ค่ะอันนี้เราแค่ขีดขึ้นไปเป็นแนวทางแล้วก็จากจุดนี้มาสี่เซนครึ่งถึงตรงไหนแล้วก็ติ๊กเลย เราขีดหาเส้นไหล งงไหม เส้นนี้เราไม่เอาแล้วนะตรงนี้มันจะเอียงแล้วนะคะตรงนี้จะเอียงแล้วเส้นคอ เราก็วัดจากจุดไหล่ตรงนี้นะคะเท่ากับคอหลังที่เราโค้งได้คือสิบเซนเมื่อกี้ของเพื่อนๆเท่าไหร่เก้าเซนสิบเซนแล้วแต่นะตัวนี้ของก้อยคือสิบเซนแล้วก็วัดจากจุดนี้วัดขึ้นไปสิบเซนเลยค่ะ สิบเซนนี่ค่ะติ๊กเอาไว้แล้วใช้ไม้บรรทัดตีเป็นมุมฉากนะคะนี่เลย แค่นี้เองการทำคอปีนง่ายๆนะคะคอปีนง่ายๆแล้วก็ตัดออกไปนะคะ แค่นี้เองไม่ยากค่ะ การคำนวณการกะคอ พยายามดูหลายๆรอบนะคะพยายามดูหลายๆรอบ หรือเพื่อนจะทำเป็นเองเราก็จะทำเป็นเอง นี่ค่ะ มันขึ้นอยู่กับมือเราอ่าทีนี้ ในส่วนของปกตรงนี้สังเกตได้ไหมเขาจะโอบตรงคอสังเกตได้ตรงจุดนี้ไหมนี่ค่ะ ตรงบริเวณคอตรงนี้นี่เขาจะโค้งๆแล้วก็ตัดออกไปเลย ก็ตัดเลยนะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเส้นกลางที่ก้อยบอกว่าให้เถิบมา ศูนย์จุดสองห้า ครึ่งหนึ่งของครึ่งเซนนะตรงจุดนี้เดี๋ยวก้อยขออนุญาตตัดตรงรักแร้ออกก่อนนะเพื่อนๆจะงง นี่ค่ะ ทีนี้พอเวลาเราจะมาวางรังกระดุมในส่วนของรังกระดุมเนี่ยเราจะวางยังไง นี่ค่ะ วัดจากเส้นนี้เรากะเม็ดแรกนะคะกะเม็ดแรกเลยมันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเรานะนี่ค่ะตรงนี้เส้นกลางอย่าลืมนะ วัดลงมาสักประมาณหนึ่งเซนครึ่งจากจุดนี้วัดลงมาหนึ่งเซนครึ่งแล้วตรงสาบตรงนี้วัดเข้าไปหนึ่งเซนครึ่งนะคะจากจุดนี้วัดเข้าไปหนึ่งเซนครึ่ง นี่ค่ะ ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนี่ค่ะ เราก็เริ่ม ทำ รังกระดุมนี่ค่ะ จากเส้นกลาง จากจุดนี้เส้นกลางแล้วก็ไปจุดนี้ให้เข้าเสมอกันก็คือหนึ่งนิ้ว รังกระดุมจะใหญ่อยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะหรือสองเซนครึ่งประมาณนี้ก็ช่องนี้ เท่ากันช่องนี้ก็เท่ากันแต่ละจุดนะคืออันนี้คือเม็ดแรกเราทำเม็ดแรกขึ้นมาก่อนแล้วส่วนที่เหลือเราค่อยมาเฉลี่ยตามความยาวของเสื้อนะคะถามว่ารังกระดุมจะยาว จะห่างกันกี่เซนกี่นิ้ว ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับทรงเสื้อหรือว่าการดีไซน์ของเรานะคะ ตัวตามหน้าปกเขาจะเป็นกระดุมค่อนข้างถี่นะคะ ค่อนข้างถี่ ก็จะห่างกันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง ประมาณนั้นนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งแล้วก็กะเลย แล้วก็วัดจากจุดนี้ลงมาหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ วัดลงมาหนึ่งนิ้วครึ่งแล้วก็ขีดก่อนทีละเม็ดนะ นี่ค่ะ ก็ใช้สายตาจากจุดนี้เข้าไปก็หนึ่งเซนครึ่ง จากจุดนี้ไปก็เท่ากับกับความใหญ่ของรังกระดุมเราก็คือหนึ่งนิ้ว ก็คือสองเซนครึ่งนะคะหนึ่งนิ้วถ้าตีเป็นหลักเซนก็คือสองเซนครึ่งนะคะ พยายามเรียนรู้หลักเซนและหลักนิ้วไว้เลยนะคะ เราจะได้เปรียบคนอื่นนะ เราอย่าจมปลักอยู่แต่กับหลักใดหลักหนึ่งนะ ตรงนี้เราศึกษาไว้เลยนะ นี่ค่ะ นี่เลย เราร่างเม็ดแรกขึ้นมาก่อนนี้นะ นี่ค่ะ แล้วค่อยวัดมาเม็ดที่สามที่สี่ก็ว่ากันไป แล้วแต่เรา นี่ค่ะ เอาทีละจุดนี่ค่ะ แบบนี้นะ วิธีทำนี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่ากับความยาวของเสื้อ เราพิจารณาเลย ตรงนี้ รังกระดุม ห่างโดยปกติทั่วไปก็จะใช้อยู่ที่สามนิ้ว สามนิ้วครึ่งประมาณนั้นนะ ในความห่างของรังกระดุมของเสื้อทรงต่างๆ แต่นี่มันเป็นการดีไซน์ของกระดุมนะคะ กระดุมตัวนี้จะค่อนข้างถี่นิดนึง มันขึ้นอยู่กับทรงเสื้อแล้วก็การดีไซน์ การออกแบบนะคะ อันนี้คือการคำนวณกระดุมที่ก้อยบอกนะ ค่ะ อันนี้ค่ะตามแบบเลย ทีนี้เวลาเราจะตัดสาบนะคะ เวลาเราจะตัดสาบ ถ้าเราพอมีเนื้อผ้าอย่างที่ก้อยบอก ถ้าเป็นคัดเส้นตรงไหล่เราก็ใช้ตรงคัดเส้นนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะทำแบบคัดเส้นตรงไหล่นะ ตัดขึ้นไปเลยนะคะ สังเกตว่าจากเส้นที่ก้อยบอกว่าเวลาเราคัดเส้นเนี่ย จุดนี้ให้เป็นเส้นตรงเห็นไหมนี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหม เขาจะเป็นเส้นตรงตรงนี้ยอดอกเนี่ย ตรงนี้เขาต้องโค้งสวยนะคะ ตัดออกไปเลย เวลาจะไปตัดผ้าอย่าลืมตัดคัดเส้นนะคะ เพื่อนๆจะถามว่าเอาไปวางเลยทั้งผืนเลย เลยใช่ไหม บอกไม่ต้องค่ะ เราจะต้องไปตัดคัดเส้นแบบนี้เลย นะ เราจะต้องตัดคัดเส้นออกจากกัน บางคลิปก็ไม่ได้ตัดออกให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหม ตรงข้างรักแร้ตรงส่วนข้างตัวเนี่ยเขาจะโค้งเป็นรูปหน้าอกของเราเห็นไหมคะ ช้อน ในส่วนของสาบด้านหน้าเนี่ย เขาจะเป็นเส้นตรง นี่ค่ะ เราก็ทำสัญลักษณ์เอาไว้คือยอดอกนะ นี่ค่ะ เวลาเราไปตัดกิ้งเราก็กิ้งเอาไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ แผ่นนี้เราก็ไปตัดสาบเต็มเลยนะคะ ในการทำเสื้อคอปีนเนาะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนขา หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ